ละครสั้น FC เรื่อง เมื่อเพื่อนมาขรี้ที่บ้านลิลลี่ คนนี้เราหาเม้นไม่เจอเนอะใครที่เป็นคนเม้นมาก็สามารถมาแสดงตัวที่ความคิดเห็นได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ลิลลี่จ้าลูกลิลลี่ เอ้าทำไมเรียกแล้วไม่ตอบแล้วเนี่ย คุณอยู่นี่ก่อนนะ เดี๋ยวฉันจะไปเรียกลิลลี่ ลิลลี่จ้าลูกลิลลี่ ลิลลี่ เฮ้ยไม่ตอบอีก ลิลลี่จ้าลูก มีอะไรหรอคะคุณแม่ วันนี้แม่ต้องไปซ่อมรถ อยู่บ้านคนเดียวได้ไหม ตื่นได้แล้วลูก ตื่นได้แล้ว ไม่เอา หนูจะนอน แม่ หนูจะนอน แม่ได้ยินไหมเนี่ย วันนี้แม่กับพ่อจะไปซ่อมรถน่ะ ลูกอยู่บ้านคนเดียวได้ไหม ได้ค่ะ แค่นี้ก็จบ ตื่นได้แล้วลิลลี่ เกะกะขวางทางจังเลยนะลิลลี่ มานี่เลย แม่หนูจะนอน เฮ้ย รู้แล้วว่าจะนอน อยู่นี่นั่นแหละ มาคุณมา ไปซ่อมรถกัน เฮ้ย รถเนี่ยก็ซ่อมได้ทุกวันเลยเนาะ คุณไปขี่ชนอะไรมาเนี่ย ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เออ มามามา โอ้โห มีรอยรถ โอ้โห รถบุบอย่างเนี้ย ค่าซ่อมหน้าแพงแน่เลยเนี่ยคุณ ขี่ไม่ดูตาม้าตาเรือเลยเนี่ย แม่ไปแล้วใช่ปะ ตืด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 เอ๊ะ นั่นมันเสียงโทรศัพท์นี่นะ ใครโทรมาหาเราละเนี่ยฮัลโหลฮัลโหล ใครโทรมาละเนี่ย เอ๊ะ นั่นมันแคบหมูกับก๋วยเตี๋ยวนี่นา ว่าไงแคบหมู ก๋วยเตี๋ยว ฮะ จะมาเล่นบ้านฉันเหรอ โอเคได้เลย ทางสะดวกเลยเนี่ย พ่อแม่ฉันน่ะไม่อยู่ พ่อแม่ฉันไปซ่อมรถ เฮ้ย แคบหมูกับก๋วยเตี๋ยวเขาจะมาเล่นบ้านเราเหรอ ทำยังไงนี่ งั้นเดี๋ยวออกไปรอหน้าบ้านก่อนดีกว่า ออกไปรอแคบหมูกับก๋วยเตี๋ยว มาแล้วจ้า มาแล้วเหรอแคบหมูก๋วยเตี๋ยว ใช่จ้า มามามาเข้าบ้านกันเลย อุ๊ยก๋วยเตี๋ยว ไปย้อมผมสีแดงมาตอนไหนเนี่ย อ๋อ ฉันย้อมตอนปิดเทอมน่ะ โอ้โห ผมสีแดงของก๋วยเตี๋ยวน่ารักมากเลยนะ ใช่ไหมใช่ไหมแคบหมู จ้าน่ารักมากเลย มาเชิญตามสบายเลยนะ ขอบคุณนะจ๊ะลิลลี่ ใช่ใช่ขอบคุณนะ ไม่เป็นไรหรอกจ้าเชิญตามสบายเลยนะ เดี๋ยวฉันดูช่องเจ๊กิ่ง Channel ก่อนดีกว่า ฉันก็ดูเนี่ยเนี่ย ใช่ใช่ฉันก็ดู โอ้โห คลิปดีๆแบบนี้ มีคุณภาพแบบนี้แถมสนุก ก็ต้องกดติดตามแล้วไหม ใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม กดติดตามให้หน่อยนะคะ โอ้โห สนุกมากเลยเนี่ย ดูดูสิ <laughs> สนุกมากเลยใช่ไหม ใช่ใช่โคตรสนุกเลย เนี่ยคุณเห็นไหม ชนรถตั้งบุบ บุบขนาดเนี้ย ค่าซ่อมโคตรแพงเลยอะ คุณต้องหาตังค์มาใช้หนี้ให้ฉันแล้วนะ โอ้โอ้ย โอ้ย เอาคุณจะไปทำรถให้มันมันบุบทำไมเนี่ย เอา ก็มันบุบไปแล้วอะ ฉันก็ไม่ได้ตั้งใจนะคุณ คุณเนี่ยว่าแต่ฉัน ฮะ เดี๋ยวเรามาเต้นกันดีกว่า โอ้โห โยโยโย ฉันนึกออกแล้ว เดี๋ยวเรามาทำอาหารกันไหม ทำอาหารเหรอ โอเค โอเค มามา เรามาทำเมนูอะไรดี ไข่ดาว ลาบูตอง เอาไหม โอเคได้สิ ไข่ดาวลาบูตอง โอ้ยเธอทำอะไรเนี่ย ไม่เป็นไรแคบหมู นี่ดูสิ สเต็ปการทอดไข่ดาวลาบูตองของฉัน ดูสิ น่ารับประทานอร่อยมากเลย โอ้โห ไม่นอกขมใน นี่คือคำว่าไข่ดาวลาบูตอง ไม่นอกขมใน ได้มาแล้ว โอ้โห น่ากินมากเลย เดี๋ยวเรามากินกัน อร่อยใช่ไหมล่ะ ใช่ใช่อร่อย ฝีมือพวกเราอร่อยเลยนะ ใช่ อร่อยมากเลย อือ อร่อยมากเลยอ่ะ ใช่ใช่ไข่ดาวลาบูตองน่ะ โคตรอร่อยเลย ฉันก็ว่าอย่างนั้นแหละ รีบกินนะพวกเธอ เดี๋ยวเราก็จะไปเต้นต่อโอเคไหม ห้าหมื่นแปดล้านแปดสิบแปดแปดสิบวินาทีต่อมา พวกเธอกินเสร็จยังเนี่ยฉันกินเสร็จแล้วนะเร็วๆเร็วๆรีบกินให้เสร็จสิโอเคกินเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาเต้นกันโอ้โห ท่าเต้นพวกเราอะสุดยอดมากเลยเนาะใช่ใช่ฉันก็ว่าอย่างนั้น <laughs> เหมือนกันเลยอะ เออเออฉันขอไปเข้าห้องน้ำได้ไหมลิลลี่ไปเข้าห้องน้ำเหรอแคบหมู เออใช่ฉันขอไปเข้าห้องน้ำก่อนนะลิลลี่ได้เลยจ้าเชิญตามสบายเลยนะจ๊ะขอบคุณนะลิลลี่ อุ้ยอันนี้ไม่ใช่ห้องส้วมนี่นาเอออันนี้นี่ไงห้องส้วมเดี๋ยวคลี่ก่อนดีกว่า คลี่เสร็จแล้ว เดี๋ยวออกไปเต้นกับลิลลี่เสร็จแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวก่อนดีกว่ามาแล้วจ้าก๋วยเตี๋ยวลิลลี่มามาเต้นต่อโอ้โหปิ้ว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 โอ้โห สนุกมากเลยเนี่ยใช่ไหมใช่ไหมใช่ใช่ ตึ๊ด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 เอ้ยมีคนโทรมาหาฉันน่ะเดี๋ยวฉันขอไปรับสายก่อนนะใครโทรมาเนี่ย อุ้ยมาอยู่ตรงนั้นได้ไงน่ะก๋วยเตี๋ยวฮัลโหลใครเหรอคะ แม่เองจ้ะลูกลิลลี่เดี๋ยวแม่จะกลับบ้านก่อนนะจ๊ะจ้า อุ้ยพวกเธอแม่ฉันจะกลับมาบ้านแล้วพวกเธอหยุดเต้นก่อนมามาพวกเธอมารีบกลับบ้านกัน อย่าให้แม่ฉันรู้นะแม่ฉันคงด่าฉันตุยโปลิเย่เฮ พอดี bye bye นะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว bye bye นะ bye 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 จ้า เฮ้ยไปแล้ว นั่นไงวิ่งไปแล้ว เดี๋ยวรีบเข้าไปในบ้านดูโทรศัพท์มือถือก่อนเดี๋ยวแม่จะสงสัยเอาแม่คงไม่รู้หรอกนะ โอ้ยคุณค่าซ่อมตั้งแพงเห็นไหมมีรอยบนถนนเลยเนี่ย ทีหลังก็อย่าไปหาขี่ชนไรมั่วชัวนะคุณน่ะมามารีบเข้าบ้านกันโอ้ยโอเคไม่ต้องบ่นมากนะ คุณจะไม่ให้ฉันบ่นได้ไงนี่มันเงินฉันนะ ลิลลี่แม่กลับมาแล้วจ้าค่ะคุณแม่ สนุกไหมลิลลี่อยู่บ้านคนเดียวน่ะ เออสนุกค่ะ หนูดูคลิปของเจ๊กิ่ง Channel โคตรสนุกเลยค่ะคุณแม่หนูขอไปเข้าห้องน้ำก่อนนะจ๊ะ จ้า เฮ้ยรีบไปเข้าห้องน้ำก่อนดีกว่าเว้ยปวดคลีเออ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  ใครมันคลี่ไว้ตรงนี้เนี่ย อืมก้อนเข้าภูเขาเออ อี เป็นเพราะแคปหมูแน่ๆเลยแคปหมูนะ แคปหมูที่หลังไม่ต้องมาเล่นบ้านฉันเลย คลี่เสร็จแล้วก็ไม่ยอมล่าสุด เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ สนุกกันไหมเอ่ย อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราเนาะ ไปก่อนค่ะ บ๊ายบายจ้า บ๊ายบาย กดติดตามตรงนี้ค่ะเพื่อนๆ กดกระดิ่งกุ้งกิ้ง เลือกไปที่ทั้งหมดเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย